สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ เมื่อกี้ผมดูข่าวก็บอกปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลยังไม่สามารถตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาได้ นะ ประชาชนก็แสดงความคิดเห็นว่าเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน นะรวมถึงการแสดงความเห็นว่าจะมีการหักหลัง พรรคก้าวไกลหรือไม่ หน้าตาหัวหน้าพรรคหน้าตาเลขาธิการพรรคหน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนไม่รับแขก นะเหมือนโดนปล้นโดนจี้โดนบังคับมาหรือเปล่า นะและบอกว่าจะให้คำตอบในวันพรุ่งนี้ สถานการณ์มาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่มีคำตอบเรื่องว่าจะให้ก้าวไกลเป็นประธานสภาหรือไม่มันก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่า มันอาจจะมีการหักหลังกันหรือไม่ จะมีการเสีย สัตย์หรือเสียคำพูดหรือโกหกเพื่อชาติหรือไม่พี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมายี่สิบห้าล้านเสียงจะยอมหรือไม่ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าการประชุมสภาที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์พรุ่งนี้และหลังจากนั้นในวันต่อมาก็จะมีการเลือกประธานสภานั้นจะมีการหักหลังหรือไม่ เป็นไปตามข่าวปล่อยข่าวลือของพวกอนุรักษ์นิยมเผด็จการหรือไม่ว่าลุงป้อมจะมาเป็นนายกและคนที่เป็นประธานสภาจะไม่ใช่ก้าวไกล จะเป็นการหักหลังประชาชนครั้งประวัติศาสตร์หรือไม่ นะครับถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยหาเสียงไว้สี่ปีข้างหน้าอาจสูญพันธุ์หรือเปล่าพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ การที่เราเป็นพรรคการเมืองเราไม่ใช่ซ่องโจรการที่เราเป็นสส เราเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเราต้องฟังเสียงประชาชนเราจะทำตัวเหมือนสวบางคนที่บอกว่ากูมาจากการแต่งตั้งกูไม่ต้องฟังเสียงประชาชนแบบนั้นไม่ได้เพราะเราหาเสียงประชาชนเลือกเรามาเราจะต้องทำตามคำพูดที่เราเคยหาเสียงไว้จริงไหมครับพี่น้อง พี่น้องยอมไหมพี่น้องเอ้ยยอมไหมครับพี่น้องนะครับเราคาดหวังว่าประธานสภาอาจจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลและนายกต้องชื่อพิธานะครับตามมติส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนยี่สิบห้าล้านเสียง นะครับส่วนสวหรือสวะ บางคนนั้นอย่าไปให้ราคาครับคนพวกนี้แค่คนรับใช้เผด็จการเท่านั้นเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์จุกรู